สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าฉลาม โอ้ฉลามยักษ์ฉลามยักษ์ เนี่ย เจ้าเป็ดครับ ร้องกันใหญ่เลยครับร้องกันใหญ่เลย เจ้าอีกนายา นี่ครับ คอกโดย กระดาษวิ่งครับกระดาษวิ่งครับโอ้โห ไอ้ครับไดโนเสาร์ โอ้โหไดโนเสาร์ตัวนี้วิ่งครับลุยครับไดโนเสาร์ตัวนี้วิ่งลุยแล้วครับตัวนี้โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้ โอ้มันวิ่งลุยแล้วครับมันจะวิ่งลงครับตัวนี้โอ้โอ้ โอ้โอ้ วิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับ ก็น่าลงมาเลยครับ อ๋อ ไหนครับคอกดอ ดูปลานิโม่ดีกว่าครับ มินนี่ ครับ ซุปเปอร์ฮีโร่ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย